ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ รายการต่อไปนี้นะคะ พี่ติ๊กจะพาทุกคนตำซั่วเห็ดนะคะ ตลกไปแล้วตำซั่วเห็ดนะคะทุกคน ซั่วเห็ดซั่วเห็ดนะคะ ซั่วเห็ดน้ำล้าแซ่บๆนัวๆนะคะ ฝักยาวแซ่บๆไปเลยนะจ๊ะ น้ำปลาร้าของเราสัก2กระบวยนะคะ น้ำมะนาวนะคะ1กระบวยไปเลยนะคะทุกคน น้ำตาลปี๊บสัก ครึ่งช้อนโต๊ะ ก็ มะเขือเทศนะจ๊ะสัก1ลูกนะคะ น้ำแบบยางนัวเลย เห็ดของเรานะคะ มีนะคะนี่เห็ดโคลนพี่ติ๊กเก็บเมื่อกี้นะคะ หลังบ้านขึ้นมาเพิ่มอีกแล้วนะคะ เห็ดโคนเห็ดเข็มทอง เห็ดนางรมหลวงนะคะ แล้วก็เห็ดหลินดำนะคะ อร่อยแซ่บนัวค่ะ ไม่ปานีใครเลย แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีอีหลีอีหลอ หน้าตานะคะทุกคน รึมรึมรึมกันเลย โรยหน้าด้วยผักชีฝรั่งหน่อยนะคะทุกคน เรียบร้อย ตำเห็ด4อย่างของเรานะคะ